ไปหาหมอ
หาหมอไส
เอ้า ไปได้บ่ค่ะ
หาหมอไส
เอาได้สิให้นั่งให้ได้เป็นหยังจังสิ
เออเอาไม้มานั่งนั่งคอยไป
นั่งนี่อานั่งห้าวพี่อา
บ่ บ่บ่บ่นี่เอานี่
เอ้า
มาแม่
ให้
เดี๋ยว
เอ้า
อย่ามาหินยับเข้ามา
ก็ได้นี่
น่ะเห็นไหม
เจ้า
ป๊าดนี่เนาะ
เออยังมาเอากันไป
พระผู้มีบุญ
ป๊าดเนาะค่ะ
มายายไหมยายไหม
อ่ะเอาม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 า
เออ
ยายไหมจะไปหาหมออยู่ไส
พูดอำเภอบันดุงผม
อืม ป๊าด
หมออีหยัง
หมอแก้ปวด้ขา
โอ ย
เอาไปน้ำเปียง
ฮะ
ไปน้ำเปียงเขาก็ปวด
<laughs>
เอามันสิไปได้บ่ถามโชเฟอร์
นี่นะคะ โอ้ย
เอาสามสี่คนไปได้บ่น้อ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เออ
ถึงแล้วเนี่ย
เช่นกันนะคะได้นั่งรถแล้
ถึงแล้ว
ว
ฮะ
เออ
ถึงแล้ว
ได้นั่งรถแล้วนะคะ นั่งรถนะคะชมวิวไปนะคะโอ้โห
เออ เออ
โอ้ ห้าคน
คนยังไปได้ว่า
นั่งรถ นี่นะคะ
อ๋อห้าคนไปได้ นี่ ได้เพราะว่าจะหนักเอ้ย
สบายสบายนะคะ ชมวิวไปเนาะ
ไปฉีดยาบ่
เออสียาปวดขามาไปฉีดอำเภอบันดุงมันไข้
อ๋อเออ
บ่
ตะกี้มันย่างโตกขางอขากับบ่ได้
โอ
อ๋อ้
เนาะเพิ่นสิไปหาหมอค่ะ โอ้ยได้ติดรถว่าน้ำเพิ่นค่ะดีใจหลายๆเนาะบ่ได้ย่างแล้วค่ะบัดนี้
นะก็มีพระมาโปรดนะคะ
เออ
อันเมื่อก่อนนะก็บ่สบายก็เจอแม่ไม้แม่ไม้ก็พาไปหา
ชาวบ้านใจดีใจดีเนาะ
พระไปหาหมอโอ้ยนะคะ
เออ
ไผมากกับพากันไปเนาะโอ
นี่ค่ะ ดวงมั่นใจดีเลยค่ะเนาะ
้ ยนะคะ
เออ
ชมวิวชมวิวไปนะคะเนาะ
มีบุญร่วมกันนะคะเนาะได้อัน
อย่ามาบอกพ่อลุงพ่อลุงพ่อลุงนั่นแม่ฮันนี่จอดเบิ่งในเด้อแล้วไปน้ำเฮาบ่ว่า
แม่สวดมนต์นะคะ
โอ้ยก็ไปอะไรเนาะ
<laughs>
เออ
อ้าว เอารถ
ใจดีใจดีเนาะ
มารับแล้ว
เจ้าแม่มานอนน้ำบ่
ได้รถ ค่ะมานอน
นะคะขอบคุณ
เออหลังจาก
นะ
แล้วค่ะ
จังมีหมู่จังมีห
นะคะ
<laughs>
มู่
เอารถมารับนะคะส่งรถมารับนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะนี่นะคะ โอ้ย ถึงสระบัวแล้วนะคะนี่ค่ะบัวก็กำลังเกิดนะคะเนาะ ชมวิวไปนะคะนี่ค่ะบัวก็กำลังเกิดนะคะสวยสวยแล้วเนาะ ถึงนะคะถึงสะพานแล้วนะคะใกล้ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ถ้าเดินมาก็โอ้ยแล้วก็
ไกลเติบอยู่เด้ย่างก็ได้เนาะ
<laughs> แม่นค่ะแล้วก็ออกกำลังกายพากันนางหนองแรงหนองแรงกับชาวบ้านดีอันใจดีเอามาสู้โลก
จ้า
<laughs> นี่นะคะ
ว่าคุณแม่ถ้าได้มาจากเดียวนี่ก็เมื่อกับมีหมายมาก
<laughs>
แม่นั่นแหละเนาะ ขอบคุณหลายๆ
ลูกสาวลูกเขยเพิ่นหลานมื่นเขามาสร้างเฮียนเขามาแต่เขาไปอยู่จันทน์
โอ
อ๋อ
ไป้ร่ำไปรวยอยู่พุ่น
แม่นั่นแหละเนาะ
เฮ็ดทุเรียนเฮ็ดหยังอยู่พุ่นเล่า
โอ้ยแม่นอยู่ใส่กะร่ำรวยเนาะคัน
ก็ อย่างนี้แหละนะคะน้องค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใกล้ดอก
ค่ะก็
<laughs> เช่นกันนะคะ
สวัสดีค่ะคุณทวีสุขนะคะสวัสดีค่ะคุณเล็กนะคะขอบคุณค่ะนะคะ
ไกลอยู่นะเนี่ยจ้านะคะ เห็นแล้วเห็นแล้วโน่นค่ะพอมองเห็นนะคะ วังปู่แล้ว ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ชาวบ้านก็ใจดี
อยู่ทางอยู่สองดอกเลยบอก
ใจดีเนาะ
เออนั่นแหละแว่เข้าไปหันละ
บ่ต้องแวะ
แยกออกไป
บ่ต้องแว่ค่ะ
เข้าไปดอกบ่ต้องแวะ ตรงไปทั้งภูตรงไปเลยเดี๋ยวจะ
แล้วก็สิ
ตรงไปพุ่น
ลงยางเข้าไป
เดี๋ยวเอาไปซื้อหลักไฟพุ่นเขาเอาหมอมาลงให้ละบ่แม่
จ้า เอามาแล้วเดี๋ยวก็สิไฟฟ้าก็ส่องสว่างแล้ว
เออสำบายเนาะ เออ โอ้ผู้ใดเนาะ
ยังมีสายยังไม่ได้เดินสาย
พายกระเป๋านั่นแม่คำใสบอกของไผนั่นพายกระเป๋านั่น
มันใหญ่ละใหญ่ละเอานี่ก็ได้
เออ
อยากยัง
เออจอดอยู่พุ่นล่ะ
นะคะ
เออเพิ่นยังสิอันนี้ต่อ
นั่นหม้อไฟหม้อแปลงมาแล้วแต่ยังบ่เดินสายไฟ
โอ
เอ้ อเขา
ที่รออยู่นั่นแหละโอ้ย
มัน เออนี่ล่ะจอดนี่ล่ะนี่คุณลุง
ยอดนี่ละโอ้ยถึงแล้วขอบคุณหลายๆเอา
จอดนี่ล่ะ
อ้าวบ่ต้องเข้าไปดอก
แวะกลับไป
<laughs>
แม่กับเออแล้วอยากไปเบิ่ง
อยากไปเบิ่งกับมา
ไปเมื่อไรใกล้ๆอยู่ยังมาเบิ่ง
อืม
อ้าว
มาได้มาได้
จักยากหยังจักเพิ่นยากหยัง
มื้อนี้สิไปทางไกลอยู่
เออ
เออมื้อนี้ไปไกลอยู่
โอ้ยยายฮันนี่ก็อยากไปหาหมอ
<laughs> เออ
โอ้ เน
ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ทำไมดีแท้นะคะชาวบ้านใจดีนะคะมาซาเล้งนะคะขอบคุณนะคะคุณยายโอ้ เอาลงนี่ก็ได้เนาะลงนี่ก็ได้เนาะ
ลงได้หมดครับแต่ว่าเหยียบเอา
โอ้
เอา
ย
โอ้ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะโอ
ครับผม
ไหนลาน
้ยดีใจ
ครับ
นี่บ่
หลายๆ
ครับผม
แม่เพิ่นมานำกับบ่กลับนี่นี่บ่ตัวนี้บ่
ตัวนั่นตัวนั่น <laughs> ตัวนั่นแน่
นาตามหาลูก
ขอบคุณนะคะนี่ค่ะแม่
จ้า
นี่นะคะ
หมายก็มาส่งนะคะ
แม่หมายมาส่งนะคะถึงที่แล้วนะคะเอาไปทางไหน
ไปก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวแม่มาใหม่
จ้า
หมอเฮียสิไปหาหมอ
ฮะ
ไปถามหมอ
เห็นแม่นี่กับแม่
มาพากันมาจากบ้าน
มาส่งแล้ว
ยายฮันนี่แล้วข่อยไปนอนน้ำยายฮันนี่
จ้าหมอเฮีย ไปนั่งหาหมอ
บ่ ไปข่อยไปขายของ
จ้า
ขายของขายกระติบข้าวน้ำยายฮันนี่
หมายมาส่ง
แม่หมายมาส่งค่ะวันนี้
ดูน้องๆเนี่ย
มาถึงก็น้องๆก็โอ้โห
ทำไมได้มาทางเดียวกัน